ไปยัง กบทั้งหมด 99 ตัวนะ วันนี้มาปล่อย 99 ตัว เป็นเงิน 900 กว่าบาทเนาะปลาไหลด้วย อันนี้ในหม้อนี้ทั้งหมด 50 กว่าตัวนะคะ 50 ในหม้อ 50 กว่าตัว โอ้โห และตรงนี้อีก รวมๆแล้วก็ 90 เท่าไหร่นะ 99 เนาะ 99 ตัวเป๊ะเลย ไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้วหรือชาตินี้ตั้งแต่เป็นเด็กๆ ได้ทำกรรมอะไรไว้กับกบ ก็ขออโหสิกรรมนะวันนี้ปล่อยเต็มที่เลยนะคะ 99 ตัวเลยค่ะ ค่ะ ขอให้ปลอดภัยนะ ไม่มีใครเอาไปต้มไปแกงแล้ว ตอนนี้นะ โชคดีโชคดี เดี๋ยวจะเอาลงสระแล้วสระอภัยทาน ลูกแล้ว ไป กรรมใดเวรใดที่ได้ก่อไว้กับกบที่ผ่านมาตั้งแต่เล็ก ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะ จากนี้ไปมีแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะวันนี้ได้ปล่อยพวกเจ้าทั้ง 99 ตัวแล้วนะ จากที่เคยทำกับกบไม่ได้มากมาย แต่วันนี้ปล่อยมากมายหลายเท่าตัวนะคะ แพร่พันธุ์ไป ให้มากมาให้อยู่ดีมีสุขปลอดโรคปลอดภัยนะลูก จากนี้ไปไม่มีใครทำร้ายแล้ว ไม่มีใครเอาไปต้มไปแกงกินแล้วนะ ไปเลย99 ตัวเลย โชคดีโชคดีไปไปลูก บึงอภัยทานนะ ตรงนี้ไม่มีใครทำอะไรนะลูก ไปโอ้ยหม้อใหญ่ เอาลูกไปไปปลอดภัยนะปลอดภัยโอ้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงโอ้ย คนปล่อยก็ขอให้โชคดีโชคดีมีความสุขมีความเจริญ จากนี้ไปก็หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะมีแต่ความ ไปลูกไป บ้านชื่อรักรีสอร์ทบ้านเลขที่226หมู่ทับ5หมู่3จากนี้ไปเป็นแต่สิ่งดีๆเข้ามามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีกบมากมายอยู่ในนี้บึงอภัยทาน ไปลูกไปโอ้ย <laughs> เยอะจริงๆเลย99 ตัวเลยอ้าวปลาไหลทั้ง9 ตัวก็ไปนะลูกนะปลอดภัยแล้วไม่มีใครเอาไปต้มไปแกงแล้ว ไม่มีใครเอาไปต้มเป็ดต้มอะไรแล้วต่อไปนี้ก็ โตวันโตคืนแข็งแรงแพร่พันธุ์ไปนะ หมดทุกข์หมดโศกนะ โอ้ย ยายแขนล้าเลย <laughs> ปลอดโรคปลอดภัยแล้วจากนี้ไปมีแต่ความสุขความเจริญ เจ้าคือบมาจับเนาะกัน